ครับผมกับพ่อจาก The 55 รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The 55 รีวิวครับ The 55 Update กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
EP นี้เป็น The 55 Update วิเคราะห์ก่อนเกมศึกฟุตบอล
อ่ะครับ
คาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่1ต้องบอกมีนัดที่1 ด้วย
อืม ครับผม
อันนี้เราก็อัปเดตกันเป็นคืนวันจันทร์ที่ 6 มกราคม
ครับผม
ก่อนเกมก็ต้องบอกว่าแมนยูตกรอบไปแล้ว ผมก็อยู่ริมทะเลสบายใจ
โอ้โห
<laughs> ไม่ต้อง ไม่มีแมตช์กลางสัปดาห์ก็ต้องถือว่าแมนยูได้พักเนาะ ส่วน
อืม
นิวคาสเซิล โอ้โห บิ๊กแมตช์เลยทีเดียว
ใช่ครับ
ในการเจอศึกคาราบาวครับ
อืม
EP นี้ก็ต้องบอกว่าปล่อยข้าวโพดโซโล่เดี่ยวเลยนิวคาสเซิล
โอ้โห มามา ครับผม อืม
มา โอเคครับโพด
ครับ อืม อ่ะครับผม ก็เจอกันเลยครับในศึกคาราบาวครับครับเป็นอาร์เซนอลนะเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลครับในวัน อาทิตย์ที่7เนาะครับผมเอ้ยในวันอังคารที่ 7ครับ
วันอังคารวันอังคาร
ครับผมอ่ะในเวลาตี 3ครับ เห็นว่าไทยรัฐทีวีนี่ถ่ายทอดสดด้วย ครับผม
มีดูแล้วมีดูแล้ว
อืม
ก็ต้องบอกว่าเป็นคืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธแล้วกัน
ครับผม ใช่ใช่
พูดอย่างนี้จะได้ไม่งงเนาะ
ครับผม
พอดีเรานับเป็นกลางคืนของคืนวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผมอืม
ก็เรียกว่าดูเสร็จก็ออกไปทำงานได้เลยตีสาม <laughs> ตีห้า
โอ้โห ใส่บาตรเลยอย่างนี้ครับผม
ใส่บาตรเลย
อืม
ก็ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศเล็กหนึ่ง หรือว่านัดแรกนั่นเอง
ใช่ใช่ ครับผม
โอเคความพร้อมของนิวคาสเซิลเป็นยังไงบ้างครับข้าวโพดเจออาร์เซนอล
ครับ อืมก็มีตัวที่โดนแบนไปเนาะก็มีแชร์กับกิมาไลครับสองคนนี้ ครับผม
อ๋อออฟฟาเบงชัยยังติดโทษแบนในคาราบาวคัพอยู่ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับแชร์ก็ด้วยนะ
อืม
ครั้งนี้ครับ
อืม โอเคก็ต้องถือว่าแชร์กับกิม
อืม
ไลหายไปโอ้แต่ผมว่ากิมไลหายไปนี่มีผลเยอะนะ
มีผลเหมือนกันแต่ก็มีทางโตนาลี่ที่คอยบัญชาเกมอยู่ครับผม
อืม
อืม
ก็ต้องบอกว่าอะไรอะหลังๆกิมมาไลเล่นกับโจลิงตันกับโตนาลี่
อืมโอ้โหสามคนนี้
กำลังเข้าฟอร์มเลย
โคตรเจ๋งดีกว่าครับอืม
อืม ครับ
ครับ
อ่ะแต่ถามความเห็นข้าวโพดก่อนคาราบาวครับปกติถ้วยลีกครับเนี่ย ทีมใหญ่ๆมักจะหมุนผู้เล่นสำรองลงสนาม
อืม
อ่ะเกมนี้คิดว่านิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลจะมีการ
ครับ
rotation ทีมไหมครับมีการหมุนผู้เล่นไหม
น่าจะเป็นทีมผสมมากกว่าครับผม
อืม
อืม
เพราะว่าสุดสัปดาห์ถัดไปหลังจากที่นิวคาสเซิลเจออาร์เซนอลเสร็จก็จะเบาหน่อยในศึก
ครับ
FA คัพถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเจอแมนยูของผมผมเลยนั่งริมทะเลก่อน
นั่น
<laughs> ก่อนเจออาร์เซนอล
นี่ไงพักก่อนพักก่อน
พักก่อน
ครับ
เดี๋ยวไปเจอศึกหนักกับอาร์เซนอลอีก
อืม ใช่ใช่ครับ
ก็พอเกมนี้ถ้าอาร์เซนอลจัดเต็มก็ต้องฝากนิวคาสเซิลจัดเต็มให้อาร์เซนอลล้าๆหน่อยก่อนเจอแมนยู
อ่าจัดให้ ครับผม
ให้อีซักกอร์ดอนเมอร์ฟี่ลากเยอะๆหน่อย
นะครับนี่สามภาษาเลยครับ
เออสามประสานแดนหน้า อ่ะคราวนี้ ผลงานนัดหลังสุดของทั้งสองทีมมันยังไงบ้างครับข้าวโพด
ครับผมอะก็อาร์เซนอลไปเสมอกับไบรตันนะครับ1-1ครับผมแล้วก็นิวคาสเซิลชนะทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับไป2-1ครับ
ครับ อ่า ตารางคะแนนอาร์เซนอลก็อยู่อันดับที่สอง
ใช
ของศึกพ่รีเมียร์ลีกเนาะมี40แต้ม
40 แต้ม
ส่วนนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ห้ามี35คะแนน
ใช่ใช่
ก็ตามหลังอาร์เซนอลแค่ห้าแต้มเองนิดเดียว
ห้าแต้ม ครับ
อืม
อืม
ก็ต้องบอกว่าผลงานพักหลังๆอาร์เซนอลก็เริ่มสะดุดบ่อยขึ้นแล้ว
ใช่
สะดุดเสมอเยอะอะ
ใช่ครับอืม
อืมส่วนนิวคาสเซิลนี่โอ้โหชนะเอาชนะเอา
ชนะ อื้อหือรวดรวด
รวดรวด
ครับผม
ต้องบอกว่าช่วงนี้สาลิกาดงเครื่องติดจริง
โอ้โหโดยเฉพาะแบบสามประสานแดนหน้านะโอ้โหจ่ายบอลกันสนุกมาก
ๆอืม
ครับ
ครับ
อืม
อะถ้าถามข้าวโพดว่าในศึกคาราบาวครับปกติเขาเรียกถ้วยมิกกี้เมาส์นะถือว่าถ้วยเล็กสุดในอังกฤษ
ครับ
ถ้าถ้าถามว่าอะสมมุติผ่านอาร์เซนอะเจออาร์เซนอลเนี่ยคิดว่าแบบจะผ่านไหม
อืมผ่านครับอืม
อ่าโอเคคิดว่าผ่านแล้วต้องถามว่าหวังถึงแชมป์ไหมครับสักสักหนึ่งรายการไหม
โอ้ยแน่นอน ต้องแชมป์ครับแชมป์เลยครับ
เออ ต้องแชมป์ใช่ไหม
ครับผม อืม ครับ <laughs> เออ
อ่าเพราะว่าอีกสองทีมที่เหลือก็ยังหนักหมดก็ต้องถือว่าคาราบาวครับปีนี้รอบรองนี่ถือว่าเป็นทีมใหญ่สี่ทีมเลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ อืม
ก็สนุกอ่ะผมว่าปีนี้คาราบาวครับสนุกอ่ะแมนยูไปแพ้สเปอร์ก็โอเคไม่
ใช่ อืม
ได้ไอ้นี่มากเนี่ย
แล้วทีมนิวคาสเซิลตอนนี้แบบติดเครื่องแบบโห ลุยอย่างเดียวครับ
ครับ เดี๋ยวเรามารอดูนัดนี้ว่าจะลุยต่อได้ไหม
อืมครับผม
อะผลงานในศึกคาราบาวครับกันบ้างอันนี้เราแยกให้เนาะ
ครับ
ศึกคาราบาวครับมาดูผลงานของนิวคาสเซิลที่ผ่านมาอะเริ่มจากรอบที่สองก่อนนิวคาสเซิลชนะใครครับข้าวโพด
อืม ครับ อะ อะรอบที่สองนี่ชนะฟอเรสต์ครับ
อ่า
อืม
ก็เป็นการดวลจุดโทษนะหลังจากเสมอในเวลา1-1ดวลจุดโทษชนะได้โอ้นี่คุณชนะทีมอันดับสามตารางพรีเมียร์ลีกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ ใช่ใช่ ครับผม ใช่ใช่
แต่ว่าอันนั้นเป็นช่วงตั้งแต่ต้นฤดูกาลอันนั้นฟอเรสต์อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
ใช่ใช่ครับ
บุกไปชนะจุดโทษมา
อ่ะ
4-3
ครับแล้วก็
หลังจากนั้นรอบที่3นิวคาสเซิลได้กลับมาเล่นในบ้าน
อ่ะแล้วที่สาม อืมก็เฉือนไป1-0ครับเจอวิมเบิลดัน
เฉือน AFC วิมเบิลดันไป1-0
ครับผม
หลังจากนั้นรอบ 16 ทีมสุดท้ายเจอบิ๊กแมตช์เลย
ครับ โอ้โหเฮ้ยชนะเชลซีไป2-0เนี่ยครับ
นี่ นี่เท่ากับคุณเก็บทีมหัวตารางอันดับ3อันดับ4พรีเมียร์ลีกมาเลยนะเนี่ยทั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์เชลซี
เออ เรียบเลยครับ
เออ
ครับผม
สุดท้ายรอบ8ทีมสุดท้าย
อ่า ไปชนะทางเบรนท์ฟอร์ดมาครับ3-1ครับผม
ก็ต้องบอกว่าปีนี้ศึกคาราบาวครับนิวคาสเซิลนี่เล่นในบ้านถึง3นัดเนาะเยือนแค่นัดเดียวกับฟอเรสต์
ครับ อืม นะ
ก็ต้องถือว่านิวคาสเซิลปีนี้จับฉลากค่อนข้างโชคดีหน่อย
อืม แต่ก็เจอทีมแข็งเหมือนกันนะครับผมเชลซี
แต่คราวนี้รอบ เออ ใช่ถ้ามอง ครับ
อืม
ถ้ามองจากเส้นทางอย่างที่เขาโพดบอกอะผมว่าก็ถือว่าแข่งนะเจอทั้งฟอเรสต์เจอทั้งเชลซีเจอทั้งเบรนท์ฟอร์ด
ใช่ ใช่ ครับ
เรียกว่ามี AFC วิมเบิลดันทีมเดียวที่ไม่ใช่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ใช่แต่แบบเฮ้ยมันเก็บได้แค่1-0เองแบบเสียดายเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> ได้มากกว่านี้ก็นะ
ครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าปีนี้ถ้านิวคาสเซิลได้แชมป์ก็สมศักดิ์ศรีนะในมุมผมอะ
นะ
เล่นกับทีมพรีเมียร์ลีกหมดเลยรอบรองก็เล่นกับอาร์เซนอลรอบชิงยังไงก็ต้องเป็นทีมพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วอะสเปอร์หรือลิเวอร์พูลอะ
นั่นแหละครับอืม
ก็ต้องมารอดูกันอันนี้ฝั่งนิวคาสเซิลไปละ
ครับ ครับ
ฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างผลงานของทีมใหญ่อาร์เซนอล3 นัด
อ่า ครับ
เขามาเล่นก็เล่นรอบ3เลยรอบ2ไม่ต้องลงเล่นนะครับ
ครับผม
ถล่มโบตันมา
ให้มาตัวหนึ่ง
5-1
ว้าวครับ
16ทีมสุดท้ายบุกไปชนะเพรสตัน 3-0
เฟสซัน อืม
ก่อนที่รอบ8ทีมสุดท้ายจะเฉือนคริสตัลพาเลซมา3-2
ครับผม นาน ครับผม
ก็ต้องบอกว่าจริงๆเส้นทางของนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลถ้าเทียบกันอาร์เซนอลเบากว่านะเพราะว่าเจอพรีเมียร์ลีกเจอคริสตัลพาเลซในรอบ8ทีมเอง
เบา ใช่เบาจริงๆครับอืม
รอบ3กับรอบ16นี่ไม่ใช่พรีเมียร์ลีกอะทั้งโบตันทั้งเพรสตันน่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับผม
ถ้าถามถึงความยากนิวคาสเซิลยากกว่าจะมาถึงรอบรอง
โอ้ ยากกว่าเยอะเลยครับ
ครับผม
ครับผม
11คนแรกที่คาดว่าน่าจะลงสนามเกมนี้เป็นใครมั่งครับข้าวโพด
อืม ครับก็มีมาร์ตินดูบาฟก้าครับมีบอตแมนเบิร์นฮอครับลิฟาเมนโต
อืม
โตนาลี่แล้วก็ ทาง ลองสตาฟครับแล้วก็โจลิงตันแล้วก็มีหน้าเป้าอีซักกอร์ดอนเมอร์ฟี่ครับอืม
อืม อืม อืมก็ต้องถือว่าจัดเต็มนะนี่ข้าวโพดกล่าวว่านิวคาสเซิลจัดเต็มเลยใช่ไหมใส่อาร์เซนอลเลย
จัดเต็ม ก็มี ก็มีที่ ติดตัวสำรองที่โดนแบนไป ก็มี มาแทนก็บอตแมนแล้วก็ลองสตาฟ ครับผม
อืม พอบอตแมนก็ต้องถือว่าได้เล่นต่อเนื่องเนอะนัดกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ผ่านมาก็ลงตัวจริง
อ่า ใช่ใช่
เป็นฟาเบงแชร์เกมนี้เขาโพดบอกฟาเบงแชร์ยังติดโทษแบนอยู่ก็น่าจะเป็นบอตแมนลงต่อใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ส่วนบรูโน่กิมาไรส์ติดโทษแบนก็น่าจะเป็นลองสตาฟลงมา
อืม อืม
ถ้าสมมติจัดออกมา11คนแรกชุดนี้ใครเป็นกัปตันทีมอ่ะเขาโพดปกติถ้าไม่ใช่บรูโน่ลงละ
เป็นบอทแมนเลยนะครับอืม
อืม
ครับ
น่าจะเป็นสเวนบอตแมนหรือแดนเบิร์นไหมแดนเบิร์นน่าจะไม่ได้เป็นกัปตันไหมเพราะว่าเล่น
เอแต่บางทีก็เห็นบอทแมนเนี่ยนะครับ
อ๋อโอเคครับอ่ะ
ครับ อืม
เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้ใส่กัปตันให้เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะใครจะได้เป็นกัปตันทีม
เออผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
แต่ถ้าในกรณีที่สมมติแบ็คขวาหมุนเป็นคีแรนทริปเปียร์ลงผมว่าทริปเปียร์คงเป็นกัปตันทีมอ่ะ
อาจจะคงได้ทิปเปียครับผม
เออ โอเคเดี๋ยวเกมนี้ต้องมารอดูว่านิวคาสเซิลจะจัดเต็มจริงหรือเปล่าหรือจะมีการหมุนผู้เล่น
อืม ครับ
อ่ะแต่ถ้าสมมติมีการหมุนผู้เล่นสัก1
อืม
ถึง 2ตำแหน่งครับพูดว่ามีใครที่มีสิทธิ์สอดแทรกลงมาแทนบ้างครับชุดนี้
ก็ ลิฟาเมนโตอาจจะมี ทิปเปียสอดแทรกก็ได้ ครับผม
อืม
อืมทาง อืม โจลิงตันอย่างเงี้ยอาจจะ พักเอา ทาง
วิลล็อก
เออ วิวล็อกหรือ อ่า ทางใครดี
ลุยส์ไมลี่ไหม
เออลูอิสไมลี่ครับผม
เออ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้สำรองของนิวคาสเซิลเหมือนหมุนไปหมุนมา ก็มีลุยส์ไมลี่มีลองสตาฟที่หมุนลงมาใช่ไหมในแดนกลาง
ครับ อืม
ทางขวาหรือเอาไมลอนลงไหมหรือเอาไมลอนลงมาก็ไม่ได้ช่วย
เอ้ยอเมรอนลงมาก็โอเคเหมือนกันนะครับผมเมอร์ฟี่ได้พักบ้างอะไรอย่างนี้แต่ถ้าแบบเกมตื้อๆก็อะเมอร์ฟี่ลงมาครับ
อืม อ่า ครับ
อืม
หรือเอาลอยเคลลี่ลงแทนแดนเบิร์นเลยไหม
อุ้ยอย่าพึ่งเลย <laughs> ครับผม
จะจุยแน่ผมว่าถ้าลอยเคลลี่ลง
ก็จุย อาจจะแบบ10 นาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อาจจะนำอยู่แล้วลอยเคลลี่เปลี่ยนลงมาเล่นเกมรับก็ได้
อะใช่ใช่ครับ
อะ โอเคครับอันนี้ฝั่งนิวคาสเซิลไปแล้วฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างอันนี้จากนัดล่าสุดของปืนใหญ่เนาะ
ครับผม อืม
ก็ผมว่าศึกคาราบาวครับก็อย่างที่คุยกับเขาโพดอ่ะก็มีสิทธิ์ที่จะ
ครับ
rotation ทีม
อ่า
แต่ชุดใหญ่ของอาร์เซนอลช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูก็เป็นดาวิดลายา
ครับ นั่น
กองหลังเนี่ยอาร์เซนอลเขามีปัญหาในเรื่องของแบ็คขวาก็ยังให้โทมัสปาเตลงมาเล่นแบ็คขวาอยู่
อ่าครับ
นะเกมนี้ถ้ากอร์ดอนลงจริงๆผมว่าก็น่าจะเจาะทางปาเตได้อยู่
เออ ใช่ใช่ครับผม
ส่วนแบ็กซ้ายก็ยังเป็นคาราฟิโอลี่
มิโอลี่
อ่า
ครับอืม
แต่นะครับคู่ก็เป็นกาเบรียลกับซาลิบา มิดฟิลด์อาร์เซนอลตอนนี้นี่โอ้โหเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางหมดเลยนะเดแคลนไรซ์จอร์จินโยเมริโน
เออ โอ้ยปึกอะครับตรงเนี้ยครับ
ใช่ส่วนแดนหน้าเขาก็มีเอ็นวาเนลี่เออเกมที่แล้วผมได้ดูเป็นดาวรุ่งนะเล่นดีมากเอ็นวาเนลี่เนี่ย
อืม ครับ
ทั้งเร็วทั้งคมด้วยยิงด้วยยิงได้ด้วยลูกหนึ่ง
อืม โอ้โห ครับ
แล้วยังมีกราเบลเฮซุสที่กลับมาฟอร์มดีอีกแล้ว
รู้ ใช่
เออแล้วก็ทรอสซา
อืม ครับ
ส่วนตัวสำรองเขาเกมที่แล้วที่ไม่ได้ลงก็มีทั้งมาร์ตินโอเดกาดเปลี่ยนลงมาเนาะมาร์ติเนลลี่
อะ ใช่ พาร์ติลี่
อืม
โอ้โห
ก็ต้องบอกว่าจริงๆอาร์เซนอลผมว่าถ้าดูจากรายชื่อสำรองอ่ะตัวจริงเขาก็หายไปหลายตำแหน่งเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ไคฮาวเวิร์ดก็ไม่มีชื่อสำรอง
อืม
อืม รวมถึงผมว่านิวคาสเซิลโชคดีตรงบูคาโยซาก้าเจ็บเนี่ยแหละ
เนี่ยครับซาก้าเนี่ย
เออ
ครับ
ทำให้ตัวริมเส้นอาร์เซนอลนี่ลดความอันตรายลงไปเยอะเลยแต่ผมว่าเอ็นวาเนลี่ก็ใช้ได้อ่ะ
อืม ครับ
เกมนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาร์เตต้าจะหมุนทีมไหมก็อาจจะให้โอกาสอย่างซินเชนโกหรือคีวิออลงมา
อืม ครับ กิแลนเชนี่อืม
อ่า คีแรนเทียนี่ก็เป็นแบ็กซ้ายเนาะก็อาจจะลงแทนคาราฟิโอลี่ก็ได้
ครับ อืม
หรือให้เนโต้ผู้รักษาประตูสำรองลงแทนดาวิดลาย่า
อ่าครับผม
อืม ก็ ดูแล้ว ข้าวโพดคิดว่าทรงเกมจะออกเป็นยังไงครับอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลนัดที่หนึ่ง
โอ้โหบุกกันแหลกใส่กันมันแน่นอน
อืม
<laughs> ครับ
นั่นดิผมว่าถ้าจัดเต็มทั้งคู่อ่ะน่าจะสนุก
อืม
อืม
ครับ
เพราะว่านัดนี้อาร์เซนอลเล่นอ่า
ที่ดู ดูแบบสามตัวตรงกลางอาร์เซนอลนี่แบบมันคล้ายๆนิวคาสเซิลเหมือนกันนะครับผม
อืม
อืม
คือเป็นมิดฟิลด์เชิงรับรับกึ่งรุกอ่ะทั้งจอร์จินโญ่เดคลานไรซ์เมริโน่อ่ะ
ครับ อืม
คือเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ของจริงอ่ะเนาะ
อืม
อ่าก็คล้ายๆผมว่าคล้ายทรงคล้ายๆโตนาลี่โจลิงตันแล้วก็บูโน่กิมาไลท์ทรงเดียวกันเลย
เออ เหมือนกันเลย ครับ
ใช่แต่เกมนี้ไม่มีกิมาไลท์ลงมาอัดหนักซะด้วย
อืม น่าครับผม
อืม ก็ต้องมารอดูว่าเกมนี้โอเดกาจะได้ลงตัวจริงแล้วหรือเปล่ากัปตันทีมเขาเนาะ
อ่าใช่เลย
เกมที่เราไม่ได้ลงอืม
ครับ
ก็ผมว่าก็น่าจะแลกกันสนุกอะอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลน่ะ
อืม แต่เขาก็มีตัวอะไรแบบโอ้โหมาร์ติเนลลี่เนี่ยผมเสียวเขาสุดเลยอะ
อืม
ครับ
แต่มาร์ติเนลลี่หลังๆฟอร์มก็ drop ลงไปแต่ถ้าถามว่าแบบจังหวะสุดท้ายอะมาร์ติเนลลี่ก็ยังโอเคอยู่ยังไว้ใจได้
ครับ ใช่ใช่ครับ
อืม โอเคครับก็เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันเนาะอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิล
ครับผม
อะห้านัดหลังสุดผลงานของนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลเจอกันแบบ
อืม
head to head เป็นยังไงบ้างครับข้าวโพด
อะครับผมก็2024 2025นะเจอในบ้าน ก็ชนะไปครับ1-0ครับ อะแต่ไปเยือนเนี่ย2023
อ่า
2024ก็แพ้ไป4-1เลย ครับ 2023 24นี่ชนะในบ้าน
อืม
อะนะครับแล้วก็ออกไป 2022-23นี่แพ้ไป2-0เลย ครับผมแต่2022-23ออกไปข้างนอกก็ เสมอกันไป0-0ครับ อืม
ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เจอกันไปแล้ว1นัดที่เซนต์เจมส์ปาร์ค
ใช่
คุณชนะอาร์เซนอลมานะครับ 1-0
ถูกต้องเฮ้ ครับ
ก็ต้องบอกว่าก็นิวคาสเซิลก็น่าจะมีความมั่นใจระดับหนึ่งแหละนัดแรกชนะมาแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ส่วนฤดูกาลที่แล้วในศึกพรีเมียร์ลีกไปเยือนอาร์เซนอลคุณโดนยิงไป 4-1
กระจุยเลยอ่ะ ครับ
แล้วก็เล่นในบ้านชนะ 1-0 โอ้โหนี่ต้องบอกว่านิวคาสเซิลเล่นในบ้านนี่เชือดอาร์เซนอลได้ตลอดเลยนะเนี่ย
โอ้โห ใช่
ยกเว้น2ปีก่อนแพ้ 0-2แพ้บ้าน
ครับ อืม
แต่ว่าออกมาเยือนที่อิมิเรตเสมอ 0-0
ครับ
ก็ต้องบอกว่าผลงานถ้าดูจากสถิติ5นัดหลังสุด2นัดหลังสุดที่มาเยือนอาร์เซนอลไม่ชนะเลย
อืม นั่นแหละครับ
เสมอ 1 แพ้1
อืม
ก็ต้องมารอดูว่าเพราะอันนั้นเป็นพรีเมียร์ลีกเนาะอันนี้เป็นศึกคาราบาวครับ
ใช่ครับอืม
ท้ายสกอร์เลยครับข้าวโพด
ครับอ่ะผมให้นิวคาสเซิลชนะไป3-2เลยครับอืม
ผมให้เอาเสมอกันไว้ก่อนเสมอกันไป2-2เดี๋ยวมาลุ้นอีกเลขหนึ่งที่เซนต์เจมส์ปาร์คและนิวคาสเซิล
อ่ะ อ่า
ชนะอาร์เซนอลได้นี
โอเค
่
ครับผม
ผมไม่ใช่สกอร์ 2-1 แล้วเดี๋ยวเป็นทีมชาติไทยเดี๋ยวลุ้นเหนื่อย
โอ้ไม่ไหวจริง <laughs> ครับ
ก็ผมคิดว่าน่าจะเกมเป็นเกมที่สนุกอะครับแล้วก็น่าจะสูสีพอสมควรเลยระหว่างนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอล
ใช่ ใช่ครับ
ว่าช่วงนิวคาสเซิลก็ค่อนข้าง top form ส่วนอาร์เซนอลเองผมว่าฟอร์มเขา drop ลงไปอะ
ใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่
มันกองหลัง เหมือนกองหลังเขาเจ็บเยอะก็อาจจะมีผลตรงนี้ด้วยครับ
ครับ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่านิวคาสเซิลต้องระวังเลยคือลูกนิ่งลูกเตะมุม
ใช่
ลูกฟรีคิกอาร์เซนอลนี่สูตรเยอะมาก
โอ้โห โอ้แล้วยิงแต่ลูกคมๆทั้งนั้นเลย
ใช่เขามีลูกสูตรแปลกๆเยอะอาร์เซนอลน่ะเตะมุมกับฟรีคิกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เกมนิวคาสเซิลผมว่าเกมนี้ก็ต้องค่อนข้างระวังการเสียลูกเตะมุมกับลูกนิ่ง
อืม
ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันเนาะ ตี 3เท่านั้นเอง
ตีสาม
ไม่ดึกเท่าไหร่
โอ้อีกแล้ว
ข้าวโพดบอกไม่ดึกเท่าไหร่
โอ้ย จะไหวไหมเนี่ย ครับผม
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรอลุ้นกัน
ครับ
โอเคครับอ่ะ EP นี้ก็เป็นวิเคราะห์ก่อนเกมศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่ 1
ใช่ครับอืม
แฟนๆสาลิกาดงก็ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์เนาะให้ผ่านอาร์เซนอลไปได้ในนัดแรกก่อนที่นัด2จะกลับมาเล่นในเซนต์เจมส์ปาร์คเนาะ
ครับ อืม ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีก EP หนึ่งก็คือเป็น EP คุยเล่นหลังเกมของคู่นี้นั่นแหละ ดูที่ผลสุดท้ายจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
ใช่ครับ สกอร์มันจะยังไง ครับผม
ครับผมโอเคครับ
ครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราเลยนะครับ
โอเคครับ EP นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกที EP คุยเล่นหลังเกมครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ